ประธานโทษนะคะ เป็นที่อะไร
หนักกว่ากูอีก
ดีมาก
นี่
แค่กูรู้นะขากเสลด
ผมรอเล่นเฉยๆผมจะเอาจริงจังกับคุณนะ
เออ
<laughs> ทุกวันนี้ไม่มีใครกล้ามาหยามฉันได้ขนาดนี้
แล้วยังไง
นี่ หน้าตาก็สวย
ขอบใจ
แต่ปากดีไปหน่อย
อีปากเสีย
อยากจะรู้จริง
ทำไม
แต่งตัวก็ สวยพอดูได้
แน่นอน
เป็นลูกคนมีสตังค์สินะ
โอ้ยตาถึงนะเนี่ย
เป็นใครกัน
โอ้ยอยากจะรู้
อยากรู้
เวลาถามชื่อผู้หญิงเนี่ยถามเพราะๆเป็นไหม
เออ
ฮะ
ถามว่าอะไร
อ้าว
คุณครับ
เออ
ชื่ออะไรครับคุณคนสวยพูดอย่างนี้เป็นหรือเปล่า
เออ เออเราเป็นผู้ชายนะ
กูเป็นโจรกูพูดไม่ได้หรอก
อยากถามชื่อผู้หญิงก็ต้องใช้คำพูดเพราะๆพูดตอนที่มึง
พูดว่าไง มึงสอนกูเลย
ไอเนี่ยเอาเดี๋ยวกูสอนนะตอนแรกมึงเข้าไปก่อนอกผายก่อนอกผาย เออไล่พึ่ง หน้าตึง ตาโต ตูดรีบเดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินแบบนี้เดินไปเลยเดินไปเลยเออเดินไปเลยเออ เออ มึงเหมือนซีอุยเพื่อน คุณครับคุณครับ
มันขัดกูมากเลยนะ
เออบอกมึงพูดเลย คุณครับ
คุณครับ
คุณชื่ออะไรเหรอครับ
คุณชื่ออะไรนะครับ
บอกชื่อเรียงเสียงนามให้ผมได้รู้จัก
บอกชื่อเรียงเสียงนามให้ผมได้รู้จัก
ไม่บอก
อ่ะ
แล้วบอกว่าพูดดีแล้วจะบอกไง
มันไม่หวานไปหรือว่ามันต้องหวานกว่านี้ป่ะ
เอาหวานวันนี้เลยดิ
คุณขา
ก็ ไม่ได้
เอาให้หนูนะ
เสียงสองไงเสียงสองเสียงสาม
กูเป็นโจรนะเนี่ย
อ้าวมึงต้องพูดไปก่อนเพื่อเขาจะไอ้นี่คุณครับ
คุณครับ
ตัวเองชื่ออะไรอะฮะ
ตัวเองชื่ออะไรครับโอ้โหดูปัญญาอ่อนนะเนี่ยเติ้ล
ไม่ชอบมาตลก
นี่
ไม่บอกมีอะไรไหม ปาหนัง
ฮะ
บอกไปแล้วว่า
ไอ้เติ้ล
อะไร
ลูกคนมีตังค์
เออ
ชื่ออะไรไม่ชื่อ ชื่ออีหนันนี่แหละ
นี่ไอ้ปากเสีย
อุ๊ย
ฉันชื่อปาหนันลูกสาวคนสวยของคุณแม่หนอกทิงนองนอน
อ๋อเคยได้ยินนะเป็นลูกคนมีสตังค์นี่
อืม
รับรองเลยถ้าเธอรู้ชื่อฉันเธอจะหนาวไปทั้งตัว
โอ้ ตายแล้วตายแล้วทำไมจ๊ะที่ บ้านเนี่ยขายถังน้ำแข็งเหรอ ฮะ
ไม่ได้ขายถังน้ำแข็งเว้ยนี่จะแนะนำให้รู้จักฉันในนามขุนโจรกฤษณะ <laughs> หนาวหนาวแล้ว
โจร
ฟันออกปากไปเลยหนาวไปแล้ว
เขาฟันเหยิน กลัว
ไอ้ปักหมา
ไม่กลัว ไม่กลัวกลัวพี่
ขอโทษทีเถอะ ด่าหัวหน้าแล้ว
กลัวกลัว ถ้าด่าขนาดนี้ไม่ต้องขอโทษแล้ว
เป็นโจร เป็นโจร
กลัวเฮ้ยกลัวดูดิดูดิ
อุ้ยหนาว
กลัว เขาจะมาทำอะไรเราหรือเปล่านะ
เฮ้ยกลัวกลับเถอะ
เป็นโจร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 ที่เขาต้องจี้ต้องปล้นหรือเปล่าหยุดนะเอาผมสิ กลัวไหมกลัวไหม
สนุกไปเลย
ไอ้โจร500
เออ
ไม่กลัวเลยเหรอ
ทำไมต้องกลัวด้วยฮะไอ้พวกโจร
ฉันเป็นขุนโจรฉันไม่กลัวเลยหรือไง
ไอ้ พวกตลาดล่างนะไม่กลัว
โอ้โห
โอ้โห
หรอกนะ
แม่งด่าโจรตลาดล่าง
แหมตลาดบน นี่ หน้าตาสาสวยอ่ะ
เออ
อย่ามายุ่ง
มีอุ๊ย
อะไรอะไร ระแวงอะไรกัน
อะไร
อะไร
หมวกไม่มี
ไม่ของพี่ร่วงเมื่อกี้นี้
ใช่
เออ มั่ว อ๋อ
แบงค์พันตรงนี้หายไปแล้ว
อ๋อ อะไรนะ
แบงค์พัน
อ้าวนี่แบงค์ร้อยแล้วสั่งของฉันแล้วเนี่ย
นี่อย่ามาเล่ห์เหลี่ยมนะเสียเวลาคุย
ก็มันเป็นโจรนี่หว่าเฮ้ยมานี่
อะไรเนี่ย
เอาไป หน้าตาสาสวยอ่ะ
แล้วหรือ
ถามคำหนึ่ง
ทำไม
มีผัวยัง
ไม่มีเว้ย นี่ถอยออกไปเลย
อย่าผลักนะ เฮ้ย บอกว่าอย่าผลักไง
ทำไม ทำไม จะ
โอ
ผลักทำไม้
ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไม่กล้า
รถทัวร์อย่าเพิ่งมาครับจอดรอหน้าปากซอยก่อนไม่มีอะไร
ไม่กล้า
กูไม่กล้าทำหรอก
เออกูรู้
มีผัวหรือยัง
ไม่มีเว้ย
ถ้ายังไม่มีผัวลองเป็นเมียโจรดูไหมล่ะ
ไอ้ทะลึ่ง ทุเรศ
พูดมา
ปากเสีย
ไม่ต้องทำเปยเย้ยยันไปเลยปานัน คนยิง ถึงพี่เป็นโจรก็จริง ไม่ทำในสิ่ง หยาบร้อน
ถอยออกไปนะ
เม็ดสวยเซ็ก เอ๊ะอึม ช่างสวย สะบึม ทุกแบบ
น่าเกลียด
อย่ามายวนยั่ว ยีตัวแสบ
หวงแดก
เขาเรียกสวยแบบ โดดโผน คุณโจรอย่างพี่ มีราคา ผิดลูกระยะ อ่อนโยน
ถอยออกไปนะ
ก็ลองดู
ทุเรศ
ทำไม
ไม่ชอบ
เหรอ
ท้อง ไอ้คุณโจรคุณเจ๊ง
เฮ้ย
ที่ฟัง แล้วเซ็ง ลำไส้ ยศศักดิ์ก็เสื่อม
ไหม
ไม่เลื่อมใส แม้หากตาซ้ายไม่สน หัวใจ แข็งปึง ตึงเปรี้ย ชาติไหน ก็ไม่เจียหัวโจร
โอ้โห แป๊บแป๊บโถ่
มันเตะกูทำไมอ่ะ ยัง
ทำไม มีอะไรปะ
เธอบอกว่าไม่รักโจรข้าอยากจะรู้โจรมันไม่มีไอ้นั่นหรือไง
อะไรอ่ะ
อะไรวะ อะไรอะ
อะไร
หมายถึงอะไรไอ้นั่นอ่ะ
หัวใจไง โจรก็มีหัวใจลองรักโจรสักครั้งจะเป็นอะไรไปนะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะถอยออกไปฉันเลย
ฉันไม่ถอย
นี่
ฉันไม่หยุด
หยุดหยุด
และแล้วฉากที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง
ฉากอะไรวะ ฉากอะไรวะ อย่านะ
เขารู้ ว่าคุณรอคอย
บอกให้หยุด
ไอ้นี่หยุดนะ นี่อย่า
วันนี้ได้จูบจริงสักทีครับท่านผู้ชม
แม่ เอ้ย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  เอ้ย เอ้ยเอ้ยแม่ข้างหลังเมื่อกี้เขาตะโกนมาบอกว่าน้องนุหอมจริงน้องนุ่นช่วยตบจริงนะครับ เขาตะโกนมาจริง
มึงมากูได้เติ้ล
ก็มาแกเขาพูดเอาใจแฟนคลับ
แม่ไม่ต้องขอ
ทำไมอ่ะ
เพราะหนูจะ อย่าหนีอย่าหนี โอ้ย จบจริงมันต้องจบจริง
ตบดังซิมเลยครับ
แปะ อย่ายุ่งนะ
อย่านะ
ตบแรงเลยเหรอ ถ้าตบแรงอ่ะ ฉันหอมแรงแล้วบอกก่อน
เฮ้ย
แป๊บ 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 แป๊บ
เอาละขอเล่นเรื่องนี้อีก4 เดือนเต็ม
มีความสุข
มีความสุข สนุก
มันซื่นใจ
มันซื่นใจ
มันซื่นใจใช่ไหม
อย่าเก่งหน้าอย่าเก่งหน้าอย่าเก่ง อย่าเก่งหน้าปล่อยธรรมชาติ
มาที่ เจาะยางก่อนได้วิ่งไม่ได้ มานี่
อย่านะ
เป๊ะ เป๊ะ เป๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ มันจูบกันหมายไม่หนังสงคราม
มันหลุดน่ะ
เอาละเว้ยถอดต้นถอดแล้วเว้ย
มึงจูบกูมาหลายงานแล้วนะ
เออ
ฮะ
เออ
มันซื่นใจมากไหม
มันซื่นใจแต่ว่า แต่มันก็เจ็บอยู่นะ
เอาจากคุก
ผู้ชมบอกเอาอีกเอาอีก
เก่งเก่ง มุมใหญ่ซูมครับซูมเลยครับ
โอ้ย
หยุด หยุด
เออ
ไม่ต้องหอม กูหอมเอง
มึงของจริงมึงของ เออแจ๋ว สุดยอดโอ้ยโอ้ย
โอ้เก่งมาก
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เออ
ตอนนี้เราอยู่ในโครงการจูบละ500ใครมีตังค์อยากสมทบทุนมาเลยครับ อีกสักที
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไร
เออ ถ้าตบแล้วจะโดนหอมใช่ไหมงั้นตบเลย
เดี๋ยว มึงเป็นใครตบผู้หญิงเนี่ย
เอ้าก็ตบแล้วจะได้หอมไง
ผู้ชาย
ของดีมีแค่ครั้งเดียวเว้ย
เออ กูว่าแล้วทำไมสะกิดพี่แม็กอยากเล่นเรื่องนี้อยากเล่นเรื่องนี้ มึงนี่นะ
แล้ว มีครั้งเดียวด้วย
เออ
แล้วกูติดใจแล้วด้วยนะ
ถอยไปนะ
ฉันไม่ถอย เดี๋ยว จริงๆแล้วมันต้องตบแล้ววิ่งหนีไปเลยนะ อยากโดนหอมเหรอ
มานี่มานี่
เออ
มานี่เอาหัวมา
เออ
โอ๊ย
เป็นยังไง
ฉั ตบเธอต้องอุ้มฉันเข้าไป
เฮ้ยไม่ใช่เอาจะยังไงกันแน่สรุปว่าจะวิ่งหรือว่าจะอุ้ม
อ๋อ อุ้มดีกว่า
อุ้มอุ้มหายเข้าไป
ใช่ ได้
เออโอเคทำไมไม่ข้างหลังลงไม่คุยกันวะ
ไม่น่าลืมเรื่อง ผมลงเล่นใหม่เลย
ไม่ทันแล้วเล่นมาครึ่งเรื่องแล้ว และแล้วเขาก็อุ้ม แล้วก็พา ปานันหายเข้าไปข้างใน
สวยไหม
อะไรนะแม่อะไรแม่ขออุ้มด้วยแล้วก็ทุเลด้วยทุเลด้วย
ไปนะ
ทุเลด้วย
อ่ะเดินไปเดี๋ยวร้องไห้
ฉากนี้ที่ท่านรอคอย